สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Class D ตัวเก่าตัวเดิมนะ พอดีดูเฟสแล้วมันยังพอดันได้อยู่นะ ก็เลยดันความถี่ขึ้นอีกเดี๋ยวลอง on ดูนะครับผม ดูกันเครื่อง on เป็นยังไงดูมีไฟกระชากไหมปึ๊บโห เป็นเรื่องปกติของ Class D นะ มันต้องมีไฟออกอยู่ที่ขั้วลำโพงอยู่แล้วแค่ 0.1 โวลต์นะ เป็นทุกเครื่องนะครับ เป็นเรื่องปกติของ Class D นะฮะมาดูความถี่กันนะฮะ มาดูความถี่นี่ผมปิดไว้นะ ป้องกัน นะครับ ป้องกันคนดู ความถี่ดันไป 284K นะครับผม 284K เฮิรตซ์นะฮะ พันนิ่งๆ ไม่มีสะบัดเลยนะครับผม โอเคเลยนะฮะ เสียงก็เมื่อวานนี้ใสแล้ว วันนี้ใสกว่าเดิมอีก ปิ๊งกว่าเดิมอีกนะครับ วันนี้ นะครับผม เฟสยังเป็นเฟสเดิมติดเครื่องอยู่นะฮะ ยังพอดันได้อยู่ ดันเท่านี้พอนะฮะ สูงกว่านี้กลัวไม่ไหวนะครับผม แต่แค่นี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับผม ถ้าเป็นเฟสดีๆหน่อยผมดันไปสูงกว่านี้อีกนะฮะ โอเคครับ ให้ดูอีกรอบนะครับผม 284K นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เป็น Class D ความถี่สูงนะฮะ ไม่เคยทำสูงขนาดนี้นะครับ เฉพาะตัวนี้นะ แต่ว่าที่ผมเคยทำใช้กันให้พรรคพวกอ่ะ ผมดัน 300 400K เลยนะฮะ โอ้โห รายละเอียดนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ แต่ทำแล้วนะครับ มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่า ความร้อนนะครับ เราต้องจัดการความร้อนให้ได้นะครับ แล้วมันจะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมากเนี่ยช่างจะไปตายกันตรงที่ 160 170 นะฮะ ที่ทำความถี่สูงอ่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะฮะ มันทำค่อนข้างที่จะยาก มันต้องมีเทคนิคหลายอย่าง ส่วนมากจะไปตายช่วงความถี่ 160 170 เนี่ยพันเริ่มสะบัดแล้ว พันสะบัด ความถี่ไม่นิ่งแล้วนะครับ เฟสพังนะครับผม แต่อันนี้ดันมาถึง 280 นี่นะครับ พันนิ่งๆ ไม่มีสะบัด นี่ก็ไม่ร้อน ไม่มีความร้อน ไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับผม เป็นอะไรที่ work มากๆนะฮะเนี่ยยิงอุณหภูมิดูนะครับ 31 องศา เพราะว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้ก็อยู่ที่ 31 นะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับผม นะฮะ ถ้าใครอยากจะทำ Class D ความถี่สูงแบบผมนะฮะ สำหรับสายช่างนะ ผมขายอยู่นะ 100,000 บาทนะครับผม ค่าวงจรนะครับ เดี๋ยวผมบอกสอนให้นะครับว่าทำยังไง ส่วนมากมันไม่ใช่ว่าในไทยมีไม่กี่คนที่ทำนะฮะ ในไทยมีไม่กี่คนที่ทำได้ ส่วนมากความถี่สูงจะไปดันกัน มันจะไปตายอยู่ 170 เฮิรตซ์ 170K เฮิรตซ์ ถึง 160 160K เฮิรตซ์ ถึง 180K เฮิรตซ์เนี่ย พันเริ่มสะบัดแล้ว แก้ยังไงก็แก้ไม่หาย แต่จริงๆมันมีวิธีแก้อยู่นะครับ แก้ยังไงไม่ให้มันสะบัด แก้ยังไงไม่ให้มันร้อนนะครับ มันจะไปตายช่วง 180K พันสะบัดแล้วเฟสร้อนแล้วก็พังนะครับผม แต่อันนี้ดันไป 280 <laughs> ยัง on อยู่นะนี่ ไฟเขียวยังติดอยู่นะฮะ ยังโอเคอยู่นะครับผม ไม่พังนะ ถ้าทำสูตรผมนะ ใครสนใจสูตรแปลงผมนะครับ ผมขาย 100,000 บาทนะครับผม 100,000 บาทนะฮะ ใครสนใจนะฮะผมปล่อยแค่2ท่านพอนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ ไม่ใช่ใครที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ มัน ต้องมีการเรียนนะครับผมมีการเรียนรู้นะฮะ มันมีทริป มันมีเทคนิคอยู่นะครับ มีทริคมีเทคนิคอยู่นะครับ ในการทำนะครับผมพอ on มาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย ไฟรั่วไม่มีเลยนะครับผมนะฮะ พันก็นิ่งๆ ไม่มีสะบัดเครื่องก็ไม่ร้อนนะฮะ ยิ่งความถี่สูงนะครับ มันจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าสูงไม่เกินเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นความถี่สูงเนี่ยนะครับกลางแหลมเนี่ยปิ๊งเลยนะครับ ออกใสใสชัดเจนนะฮะ แต่ถ้าเป็นความถี่เดิมๆเนี่ยที่มันเป็น 120K เนี่ยเป็นความถี่ที่ใช้ขับ sub อยู่อะเสียงก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยแบบกุ้งกิ้งอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ เพราะอันนั้นคือความถี่เดิมนะ อันนี้คือเป็นเครื่องแปลง class D นะครับ เครื่องโมขับกลางนะโมขับกลางแหลมนะครับ class D ขับกลางแหลมนะแปลงความถี่สูงครับผม 280K ก็เป็น basic basic นะครับ เด็กๆสำหรับเครื่องนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องโน้นนะครับผม เครื่องโน้นนะครับ ตอนนั้นผมทำอยู่ 300 กว่านะครับผม ละเอียดยิบเลยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อัปเดตความถี่ล่าสุดครับผมสำหรับ class D ตัวนี้ครับ